ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายซุกผู้ซุกคนนะครับพี่น้องครับผมตอนนี้ บูมน้อยเดินทางมาถึงบ้านคุณป้าจำลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะเดินทางไปที่เพชรบุรีนะครับผมไปบ้านพี่หมอปลานะครับเพื่อที่จะไปแจกของด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับผมแล้วก็จะพาลูกๆไปเที่ยวทะเลนะครับผมพอดีโอชาลินดาเขาอยากไปเที่ยวชะอำนานแล้วนะครับก็เลยถือโอกาสนี้พาลูกๆไปเที่ยวพอดีนะครับโอชา พร้อมไหมครับ พร้อมนะ <laughs> โอเคจ้านะครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูว่าใครมา อ๋อฝากอะไรมาให้ คุณยายด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
เออถ่ายรูป
คุณตาบอกว่าไม่ต้องขอแล้วแหละ
นี้ ในบอกเข้า
ยายสวัสดีครับ
กล้องในนี่ เขาว่ากำนันกำนันคุณได้หมูเช้านี่
เออว่ากำนันบอก
ว่าค่อยไปกำนันนก
เออ
เรา
เขาเขาว่าจะทำเป็นกำนันนก ตาวันนี้ขออนุญาตคุณตาพาคุณยายไปเที่ยวนะครับผม
อันนี้ไม่ยังอีกเนี่ย
อะไรนี่
พี่อ้วน
พ่อชิตูหรืออะไรเนี่ย
พี่อ้วนไม่ยุ่ง ฝากผ้าเช็ดตัวมาให้คุณยายนะครับ
ค่ะขอขอบคุณพี่อ้วนไม่ยุ่งเนาะ
ครับพี่อ้วนอุบลพี่อ้วนไม่ยุ่ง
อขอขอบคุณขอให้พี่อ้วนจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
มีเงินและมีทองร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีทั้งชาตินี้และชาติหน้านะคะคุณพี่อ้วน
จ้าโอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อ้วนด้วยนะครับขอให้พี่อ้วนร่ำรวยร่ำรวยนะครับอ่าได้นำเซ็ตผ้าเช็ดตัวมาฝากคุณยายสองเซตนะครับ เอาอีกอย่างนั้น คุณยายเอาอะไรไปฝาก
บักฟักกับบักขาม
คุณยายได้บักฟักไปฝากนะครับพี่น้ำฟ้านะครับผม เออกับมะขามนะครับ อันนี้ คุณยายก็จะไปเป็น สาวเพชรบุรีใส่ชุดสีน้ำเงิน นี่นะครับ
ใจเอาเงินเอาทอง
เออใส่เอาเงินเอาทองนะครับ นี่กระเป๋าเป้นะครับผม
เดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อน
แล้วเราพ่อป้าเนี่ยนี่
อันนี้จะข้าวไปให้หลานกินนะน่าเล็กนะ
เยอะครับ
อ๋อครับ
ข้าวน้อยนะลูกข้าวน้อยเด้อ
เอาโอชาลินดามาด้วย
เวลาเขาหิวก็ให้เขาโจกกิน
ครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รักและก็ติดตามอ่าบูมน้อยนะครับมาโดยตลอดนะครับผมมีอะไรก็สามารถบอกหรือว่าแนะนำ บูมน้อยได้นะครับผม ตอนนี้ พร้อมทุกอย่างแล้วนะครับน้ำมันเต็มถังเลยครับผม น้ำมันเต็มถัง มาดูในรถ
กำลังกินบ้วมๆอยู่ลูกเจ้า
ปากีสวัสดีค่ะ พี่นาสวัสดีค่ะ นี่แกอู้เก่ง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  ดี น้ำมันเต็มถังครับ พร้อมแล้วครับผม น้ำมันเต็มถัง นะครับ มีมีพี่หมูหวานแล้วก็อันพี่หล่องเนาะช่วยค่าน้ำมันนะครับ ขอบพระคุณพี่หล่องกับพี่หมูหวานมากๆนะครับขอให้คุณพี่ร่ำร่ำรวยๆนะครับผม เออเพื่อนกะ ซอยค่าน้ำมุงน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ขอบพระคุณมาก จะเปิดเสีย โอเคไอ้คุณยายเข้าไปเลยครับ นอนได้สบายนะครับ
สวัสดีจ้า น่ารักเด็ก
ไอ้สสวัสดีคุณยายหน่อยเร็วโอชา
ดีแล้ว
สวัสดีเราบอกลินดาสวัสดีคุณยายหน่อยครับ
นั่งกับยาย
<laughs> โอเค ตาไปกันนะครับสวัสดีครับตา ครับ
หาของแซ่บๆมาฝากเด้อ อยากกินข้าวก็กินเด้อนี่
เดี๋ยวเอาหม้อแกงมาฝาก
ฮะ
จ้ะ ครับ
มาชมมุด มีเพื่อนนั่งแล้วเว้ย มีเพื่อนนั่งแล้ว
เดี๋ยวเรา เราใช้เวลาเดินทางประมาณห้าชั่วโมงนะครับผมก็จะขึ้นไปม้อยขึ้นไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งตาทาเข้าบ้านเข้าบ้านได้ล็อกเลยไม่ใช่เปิดแบบนั้นล็อกข้างใน
กำลังเถียงกับฝาชีครับ
โอ้มันมันมือนั้นนะมัน มันเปิดเบิดมือมันลืม
เฮาเฮาบ่เฮาบ่ต้องเข้าสกลก็ได้เฮาแล่นเส้นลงนี้แล้วก็ได้
ลงไปเขาวงเลย
สกลบ่ไปละ อืม ลงเขาวงเดี๋ยวสกลเอาไว้ก่อนพอดีมีธุระหลายอย่างนะครับผมโอเคพร้อมไปที่เพชรบุรีนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เพชรบุรีนะครับเราจองโรงแรมอะไรไว้หมดแล้วนะครับผม ซึ่งโรงแรมที่เราจองไว้ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยอยู่ใกล้ๆบ้านพี่หมอปลานะครับผม โอเคจ้าเจอกันที่เพชรบุรีนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ